ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่สองค่ะ ตัวอย่างข้อที่สองจะมีลักษณะคำถามคล้ายๆกับตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ แต่ฟังก์ชันเปลี่ยนไป ข้อนี้บอกว่าถ้า y เท่ากับ x กำลังสองลบ สาม x เป็นสมการของเส้นโค้งแล้ว จงหาข้อหนึ่งความชันของเส้นโค้งที่จุดสามศูนย์ข้อสองสมการของเส้นสัมผัสโค้งที่จุดสามศูนย์นะคะ ครูได้อธิบายไปแล้วว่าเราจะหาความชันของเส้นโค้งหรือสมการของเส้นสัมผัสโค้งที่จุดสามศูนย์นั้น เราจะต้องหาความชันที่จุด x ใดๆก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรายังไม่สามารถทำข้อหนึ่งและข้อสองได้ จนกว่าเราจะมีความชันของเส้นโค้งที่จุด x ใดๆก่อนนะคะ ข้อนี้ y เท่ากับ x กำลังสองลบ สาม x เพราะฉะนั้นเรากำหนดให้ f-x หรือตรงนี้ก็คือ y นั่นเองนะคะ f-x เท่ากับ x กำลังสองลบ สาม x จากบทนิยามบอกว่าความชันของเส้นสัมผัสโค้งที่จุด x ใดๆจะมีค่าเท่ากับลิมิตของ f x บวก h ลบ f-x หารด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์นะคะ ครูคิดว่าตรงนี้นักเรียนน่าจะจำบทนิยามได้แล้วนะคะ จากนั้นเราต้องการหาลิมิตของก้อนนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องมี f(x) ก่อนนะคะ ซึ่ง f(x มีหรือยังคะ มีแล้ว f(x ก็คือ x กำลังสองลบ สาม x นั่นเอง นอกจากนี้เรายังต้องมี f(x บวก h ด้วยนะคะ f(x บวก h หายังไงนะคะ ในเมื่อ f(x เท่ากับ x กำลังสองลบ สาม x f(x บวก h ตรงไหนที่เป็น x เราต้องแทนด้วย x บวก h นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าเท่ากับ x บวก h ยกกำลังสองลบสามคูณด้วย x บวก h นั่นเอง ไม่ยากนะคะ ทำการจัดรูปให้เรียบร้อยค่ะ ก็จะได้อะไรคะ ตรงนี้เราใช้กำลังสองสมบูรณ์ก็จะได้ x กำลังสองบวก สอง x h บวก h กำลังสอง จากนั้นพจน์หลังกระจายลบสามเข้าไปก็จะกลายเป็นลบ สาม x ลบ สาม h นั่นเองค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็จะทำการหาความชันของเส้นสัมผัสโค้งโดยใช้บทนิยามนะคะ ลิมิตของ f(x บวก h ลบ f(x หารด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์นะคะ ทำการแทนค่าฟังก์ชันลงไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้เท่ากับลิมิตของ f(x บวก h ก็คือตรงนี้ นั่นก็คือ x กำลังสองบวก สอง x h บวก h กำลังสองลบ สาม x ลบ สาม h นะคะ ปิดวงเล็บ ลบด้วย fx fx ของเราคือ x กำลังสองลบ สาม x นะคะ ลบ x กำลังสองลบ สาม x ปิดวงเล็บด้วยนะคะ หารด้วยอะไรคะ หารด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์นะคะ จากนั้นทำต่อค่ะ เราก็จะได้เท่ากับ ลิมิตของ ตรงนี้แกะวงเล็บก่อนนะคะ ก็จะได้ x กำลังสองบวก สอง x h บวก h กำลังสองลบ สาม x ลบ สาม h กระจายเครื่องหมายลบเข้าไปนะคะ ลบ x กำลังสองบวก สาม x หารด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ค่ะ จากนั้นมีตรงไหนสามารถลบกันได้บ้างนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า x กำลังสองลบ x กำลังสองหมดไหมคะ หมด ครูขอขีดทิ้งเลยนะคะ ต่อไปมีตัวไหนอีกคะ ลบ สาม x บวก สาม x หมดไหมคะ หมดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือลิมิตของ สอง x h บวก h กำลังสองลบ สาม h หารด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์นะคะ จัดการต่อเลยค่ะ จะสังเกตเห็นว่าด้านบนนะคะ เราสามารถดึงตัวร่วม h ออกมาจากแต่ละพจน์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีค่าเท่ากับลิมิตของ h คูณด้วย สอง x บวก h ลบ สาม หารด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์นะคะ เราจะเห็นได้ว่าเราจะสามารถกำจัด h ออกไปได้แล้วคราวนี้นะคะ ก็จะเหลือลิมิตของ สอง x บวก h ลบ สาม เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ ซึ่งเมื่อเราแทนค่าแล้ว เราก็จะได้เท่ากับแทนค่าที่ไหนคะนักเรียน อย่าเผลอไปแทนที่ x นะคะ เพราะตรงนี้ตัวแปรที่เข้าใกล้ศูนย์ก็คือ h เพราะฉะนั้นเราต้องแทนที่ h ก็จะได้เท่ากับ สอง x บวก ศูนย์ ลบ สาม หรือเท่ากับ สอง x ลบ สาม นั่นเอง เราได้แล้ว สอง x ลบ สาม ของเราคือความชันของเส้นโค้งที่จุด x ใดๆนะคะ ดังนั้นความชันของเส้นโค้งที่จุด x ใดๆมีค่าเท่ากับ สอง x ลบ สาม แต่สิ่งที่โจทย์ต้องการให้เราหาไม่ใช่ความชันของเส้นโค้งที่จุด x ใดๆ แต่กลับให้หาความชันของเส้นโค้งที่จุด สาม ศูนย์ เพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็คือเราก็ต้องแทนค่า x ด้วย สาม นั่นเอง ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ แทนค่า x เท่ากับสามลงใน สอง x ลบสามใช่ไหมคะเราก็จะได้ว่า ความชันจะได้ว่าความชันของเส้นโค้งที่จุด สามศูนย์ มีค่าเท่ากับ สองคูณสามลบสามนะคะตรงที่ x เราแทนด้วยสาม สอง สาม หก หกลบสามเหลือสาม นะคะดังนั้นความชันของเส้นโค้งที่จุดสามศูนย์มีค่าเท่ากับสามนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อสองย่อยนะคะสมการของเส้นสัมผัสโค้งที่จุดสามศูนย์ข้อนี้เขาถามสมการปกติแล้วเราจะรู้ว่าสมการของเส้นสัมผัสโค้งที่จุด x y ใดๆคืออะไรคะ อ่าก็คือ y ลบ y หนึ่งเท่ากับ x เท่ากับ m นะคะ คูณด้วย x ลบ ex หนึ่งนี่คือสมการของเส้นตรงใดๆถูกไหมคะแต่เส้นตรงนี้ผ่านจุดอะไรคะ สามศูนย์ และมีความชันเท่ากับเท่าไหร่คะเส้นตรงนี้เราเพิ่งจะเราเพิ่งจะหาไปในข้อที่แล้วนะคะว่าเส้นตรงนี้มีความชันเท่ากับสามเส้นตรงนี้ผ่านจุดสามศูนย์ความชันคือสามนะคะ นำจุดและความชันแทนลงไปในสมการของเราก็จะทำให้เราได้สมการของเส้นสัมผัสโค้งนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น y ลบ y หนึ่ง y หนึ่งก็คืออะไรคะคือศูนย์ y ลบศูนย์เท่ากับ m m ความชันคือสามคูณด้วย x ลบ x หนึ่งนั่นก็คือ x ลบ ex หนึ่งของเราก็คือสาม นะคะ จัดการจัดรูปค่ะก็จะได้ว่า y เท่ากับ สาม x ลบเก้า นะคะหรือสมการนี้ ถ้าเราจัดรูปในรูปทั่วไปก็จะได้เท่ากับ สาม x ลบ y ลบเก้าเท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะนี่คือสมการของเส้นสัมผัสโค้งนะคะ